ถอดเปลี่ยนโช้คนะครับ
เปลี่ยนโช้คครับ เปลี่ยนโช้ค ต้องเร่งกลางก่อนเนี่ย เร่งกลางก่อนเนี่ยเหรอ
แรงกลางไม่จับ
หัวใจมันกระจับกระจาย
มาเพื่อที่ว่าคนกลางเขาอีเล่กันใช่ไหม
อ๋อ ได้นะฮะ
บล็อก
ถอดน็อตนะฮะ ตรงนี้ก็เปิดเบาะขึ้นนะ
เปิดเบาะเฉยเลย
เปิดอันนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้
ยูบล็อก
ยูบล็อก
ยูบล็อก ยูบล็อก
เนี่ย ใช้ไขควงปากแบนนะฮะ งัด
เตะเลยครับ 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 เฮ้ย มันก็ติดอยู่ เป็นรอยไม่เร็ว โอ้ จีเป็นจัดเลยเป็นรอยนะ ดูขึ้นมา
งัดให้ดังแก๊กนะครับ พอดังแก๊กก็แสดงว่าหักแล้วครับ
แก๊ก ดูหักเลยนะ แก๊กกัน
ขึ้นแล้วนะฮะ ขึ้นแล้ว
เย็นแล้วครับ เย็นแล้ว เย็นแล้วครับ เย็นแล้ว
ใช้วิธีเดียวกันนะครับ ถ้าลั่นดังแก๊กก็แสดงว่าหักนะครับ งัดไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวหัก
อยู่ตรงนี้นะ มันจะมีบาดแผล
นักรบ
เยี่ยมไหม มาดิ ไอ้เจ๊กวง
นักรบย่อมมีบาดแผลนะฮะ ขั้นตอนต่อมานะครับ ใส่ประแจแว่นหรือแจบล็อกนะครับ ขัน ขันกี่ตัวครับช่างตรงนี้
สี่ครับ สี่
สี่ตัวนะครับ
สี่อันนี้นะพี่
ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ถ้าเกินสี่ตัวขันเพิ่มนะฮะ
แล้วก็นี่ตัวก็ขันเพิ่ม
เปิดตรงนี้นะ
สีแดงนี่เป็นรอยเห็นชัดเลย สีแดงนี่นะ ครับ ก็เราหน้ารอยไม่เลยตึกเลยเป็น
เจ้าของรถยืนเลยตาห้อยๆ นะ ไม่ดูแรงเลย
เล่นไงแต่ไม่ยิง เยี่ยมเลยไปเลย เลย เลยกลัวที่ไปปรุงยัง ต้มขาหมู ต้มขาหมูทุกคลิปเลยคลิปนี้ คลิปนี้เดี๋ยวมาต้มขาหมูทุกคลิปเลย มาทำคลิปนี้ ชอบกินในขาหมู ชอบกินในขาหมูเนาะ
นี่นะครับ กระเจียวควงนะครับ ขั้นตรงนี้นะ
นี่ว่ากระเจียวควง
อ๋อ ไม่รับมุกเลย ไข่ควงนะ
หนู เออ ไว้แล้วกระเจียวควง มาที่ไหนลาวกระเจียวควง ลุงมา บอกแกลุงมา
ยกกันพลัดลงนะครับ กันตก
กันพลัดด้วย
ท่อสามชั้น
ตัวที่ ตัวที่ นั่นเหรอ
พลัดได้ที่รถมันเนี่ย
ตัวที่ ตัวที่ ไม่อยู่ของตัว ตัวที่นี่ ไม่รู้ ตัวที่ไม่รู้ เออ ไม่ป้านตัวที่นี่
อันนั้นมันนวลไว้ก็สองโค้ง
นะ
อันนั้นไว้เข้าโค้งมันนวลนะ
โอ้ นะ
ข้างในนี้มีกี่ตัว สามตัว เปิดช่องหัวแบตออกนะครับ แล้วก็ถอดแบตออกไปซัดนะฮะ มีบล็อกด้านในอีกสองตัวแล้ว
ไหน
ถอดหมดนี่สองตัว
ด้วย ด้วยเลย ด้วยเลย กดได้
ขันน็อตนี่
กินได้ก่อน กินได้ก่อน เกนี่ไหม
นี่
เกนี่ไหมตัวก่อน
ไม่รู้
ก่อนเกไหนวะ โอ้ ไม่จ่าย เอาเกแต่บ้านนั่นก่อน
แล้วก็เปลี่ยนนะครับ
เป็นยังผม
เรียบร้อย เรียบร้อย